สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องปลายขายฟอร์ดปลายเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้ปลายจะพาลูกค้ามาพบกับรุ่นนี่ ดี บี แอล Sport นะคะ ตัวนี้แต่ไม่ใช่สปอร์ตธรรมดานะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Sport Pack นะคะ แต่ถามว่าได้ออปชันอะไรมาเพิ่มเดี๋ยวปลายจะขึ้นให้ดูทางด้านบนนะคะ ว่าได้อะไรมาเพิ่มบ้างกับที่เราเพิ่มไปนี่ แล้วก็มาชมของแต่งกันว่าคันนี้ได้จัดการตกแต่งอะไรกันมาบ้าง อย่างแรกเลยนะคะจะเป็นกระจังหน้า FORD ที่ลูกค้าเห็นตรงนี้นะคะ เป็นสีดำด้านนะนี่ แล้วก็ตัวอะคริลิกคำว่า Ranger ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีดำด้านนะ เจ้าตัวไฟ สาม จุดตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งหมด สอง สีนะคะ ก็จะมีสีขาวหรือว่าจะเป็นไฟสีส้ม ไฟส้มก็จะเท่หน่อย ถ้าจะเป็นไฟสีขาวก็จะเรียบหรูนะ ทางด้านหน้าที่ลูกค้าเห็นตรงนี้นะคะ นี่ตัวกันชนหน้าของเขาตรงนี้ก็จะเป็นสีแบบบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ ตัดกับสีรถได้ดีเลยนี่ ตัวครอบไฟของเขานี่ตรงนี้ลูกค้าทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้เราก็ทำการแถมให้ลูกค้านะ นี่ครอบไฟหน้าสีดำด้านแบบนี้สวยๆเลย มาชมด้านข้างกัน ตัวยางของเขานะคะจะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นยางเดิมเลยนะคะ ที่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมา ยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้เป็นยางขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้วิ่งความเร็วได้ดีนะ วิ่ง สองร้อย กว่าก็คือแบบคงที่ แล้วก็ตัวด้านข้างนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบนะคะ ตรงนี้ ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ ตัวกระจกของเขาด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้ที่บอกว่าเป็น Sport Pack ก็จะได้กล้องเพิ่มเห็นไหมนี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีโหมด Blind Spot ให้ดูด้วย เนี่ยเตือนห้ามแซงนะ แล้วก็ด้านข้างนี่มาชมกัน ชมในรถกัน ด้านในรถของเขานะคะ นี่ ตรงห้องโดยสารตกแต่งด้วยสีดำนะ ตัวนี้ตัวสปอร์ตก็เป็นมีเอกลักษณ์ของเขาก็คือคำว่าสปอร์ตตรงเบาะนะคะ นี่ก็จะมีบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตแล้วก็จอได้ขนาดจอใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยนะ ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่น Sport Pack นะคะ เขาก็จะเพิ่มขนาดจอมาให้ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย e-Pass ขับสบายนะคะ ลูกค้าที่เคยขับรถเก๋งมาแล้วมาขับคันนี้ก็คือขับสบายไม่ต้องแบบปรับเปลี่ยนอะไรเยอะ เพราะพวงมาลัยเบาเหมือนกัน ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ นี่ ห้องโดยสารด้านหลังก็คือให้มากว้างมาก แล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถชาร์จแบตจากทางด้านหลังได้เลยนะคะ ด้านหลังที่ทำการตกแต่งมาเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัว Roll Bar Outlander นะคะ จี ที ตัวนี้นี่เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ แข็งแรง เหล็กแข็งมาก เราด้านหลังนะคะ ตัวนี้ได้ทำการตกแต่งอะคริลิกเพิ่มเติมนะคะ เป็นอะคริลิกนูน ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ นี่ อันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมนะ ปกติจะไม่มี ใช่แล้วคำว่าสปอร์ตก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้ทำการตกแต่งครอบไฟท้ายมาด้วยเห็นไหม มันก็จะทำให้ดูเท่ขึ้น สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นรุ่นสปอร์ตหรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถติดต่อปายได้เลยนะคะปายจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรนะคะ สามารถทักหาปายได้เลย ยังไม่ซื้อไม่ว่าขอแค่เข้ามาปรึกษากันก่อนนะนี่ สำหรับเจ้าตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวแพ็คก็จะมีราคาเพิ่มเติมเดี๋ยวไปทิ้งไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้เรากับคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ